หรือทำนั้นจะได้ปรากฏรู้อยู่แก่ใจของตนเองว่า เราทั้งหลายได้ร่วมกันทำ ร่วมกันประสานความสามัคคีอันที่เกิดขึ้นวันนี้ เทศบาลเทศมนตรี คณะสสตลอดจนสิทธิทั้งสิบ เทศบาลทั้งสิบสองผู้ใหญ่บ้านกำนัน และ
อาหารดีกว่าเพื่อที่ได้เวลา เตรียมของเขา
เราได้กำหนดกติกาไว้นะครับตอนนี้เครื่องเคียงต่างๆที่ผู้เข้าแข่งขันจัดเตรียมไว้ให้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราจะพูดคุยนะครับ ได้รับคำแนะนำนะครับทีมเล้าไก่บันเทิงศิลป์ของ ต้องบอกว่าทีมฟู้ดฟู้ดเทสเลยนะฮะทีมฟู้ดฟู้ดเทสสำหรับเล้าไก่บันเทิงศิลป์นะครับ ทีมฟู้ดฟู้ดเทสสำหรับเล้าไก่บันเทิงศิลป์
ผักสาบอร่อยกับน้ำน้ำพริกค่ะ ให้เพื่อนให้เพื่อนตรวจซะก่อน ค่ะค่ะค่ะ อันนี้ผักสาบนะคะผักสาบไทยค่ะ อันนี้ผักสาบไทยค่ะ เราไปเป็นปลาร้าแล้ว
เอา เอาละเด้อพร้อมละเด้อเอาเข้ามาโลดมาทีหลังกันนั่งทีหลังอะไร เอาไหว้พระก่อน อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปุมะ
แซ่บเลยของแซ่บเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตา
กายบายสี เหมือนชื่อคน เป็นต้นไม้ ใบเหมือนหญ้า แต่ออก รวง พวงสลอยอวยอา
ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาโตเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอา
เอาเร็วๆเดี๋ยวเขาจะสุกหมดแล้วนะนะ
กลาคนเฮา
ล้างมือยังน่ะมันเค็มไหมเนี่ยมันเค็มไหมเนี่ย
ควรข้าวเหนียว จะ ซ้อนบ่อยาก
อ้าววิธีทำข้าวจี่ครับวิธีทำข้าวจี่ครับ
เรามาอยู่เรา เขาโมทนะ กลาบ่แล้ว นั่นได้ยาวกับเอาเด้อเจ้ากัน
วิดีโอเด้อวิดีโอเด้อ
อันนี้
เจ้าแม่ก็ไม่ได้ยังเจ้าจริงบ่
แม่นครับ ผมบอกเรียนเต้ๆว่า
ไปปรุงไป บางกัน วัน มาจาก หน้าทาง มาเยอะส่วนเยอะ ฟัง เอาไปใส่ หน้าห้องหน้าทางคนก็ตามเป็นเจ้ามา แดน ไปไหวโตไล่สนอง ทาง บอกที่เดียวแหลมตา ขอ
ยังมันพลิกดิพลิกดิ พลิกใช้มือดิ ถอยไปไป ถอยไปถอยไปถอยเด็กไป ถอยไปอีก เออเอานั่นละ
อ่าทั้งคุณก็ถืออยู่แต่ว่าข่อยว่าหันหน้าเขาปีลาของเขาปีลาของพ่อแม่โพธิ์สวดปีลามันถือที่สุดสบายเพิ่นเด้อ เอาเข้ามาเด้อเด้อแม่ลำเด้อนี่ ถือลำใจบ่นี่ ถือลำใจดนตรีไปเด้อ
เอามา มีเวลาให้ท่านกินข้าวอีกชั่วโมงครึ่งนะส่วนอาหารประกอบด้วยเครื่องเคียงนะเครื่องเคียงเราสามารถที่จะเตรียมการไว้ให้เรียบร้อย
อยากอยากเข้ามาเข้ามาทั้งใน
อันนี้เป็น
มาทางพุทธเด้อพ่อแม่โพธิ์สวดมันอยู่อยู่ที่อยู่ที่ที่ต่อไปมันใช้กินถูกเพียงไป ว่าบุญขึ้นไปไงบุญขึ้นไปไง เนาะ
ละขอกราบก่อนวอนไหว ถวายครูไว้ ก่อน ผู้ข้าลำและฟ้อนขอให้ได้ดังใจ ละคุณบิดามารดาข้าขอยกขึ้นไว้แล้วก้มกราบวันทา คุณครูบาอาจารย์สอนโปรด